ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผม จะมารีวิวนะครับสรุปงานนะครับ ซ่อมนะครับ อาการ ตัว Notebook HP นะครับ Pavilion นะครับ ก็คือมาในอาการที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะค้างที่โลโก้นะครับ ไม่สามารถใช้งานอะไรได้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการซ่อมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้สามารถทำให้เครื่องนะครับ ใช้งานแล้วก็กดตัว คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับที่มันเปิดเครื่องมาแล้วค้างนะครับ ไม่สามารถ ใช้งาน คำสั่งในการสั่งที่ จะให้มันบูตไป ฮาร์ดดิสก์หรือบูตจากตัวแฟลชไดรฟ์อะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเกิดจากอาการนะครับตัวเฟิร์มแวร์นะครับของเครื่องนะครับ มันมีปัญหานะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวชิปคำสั่งนะครับ ตัว BIOS นะครับ มันเสียนะครับ ตอนผมก็ได้ทำการยกนะครับ ไฟล์ BIOS นะครับ ขึ้นมาแฟลชใหม่ครับ ก็คือตอนนี้เครื่องสามารถเปิดแล้วก็สามารถ เนี่ยเลื่อนอะไรใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี notebook นะครับ อาการนะครับ ไม่ว่าจะ เปิดไม่ติดนะครับ หรือว่า เครื่องช้าเครื่องแฮงก์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถส่งมาให้พวกเราแก้ไขได้นะครับ พวกเรานะครับมีทั้งหมด 5 สาขานะครับ มี Terminal Asok Mega Bangna Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับ แล้วก็ที่ประเวศนะครับสำนักงานใหญ่นะครับ หมู่บ้านไอฟิลบางนา สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ช่วงนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ แต่ว่าสาขาตามห้างนะครับ ช่วงนี้จะปิดนะครับ เพราะว่าติดโควิดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบงานรีวิวสรุปงานซ่อมนะครับ ตัว notebook นะครับ HP Pavilion ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ